สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดอัลบั้มรูปของทิฟฟานี่กันนะคะ มีทั้งหมด ห้า รูปนะ แต่ว่าเราเก็บได้แค่ สี่ รูปนะคะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ได้เล่นรูทของลาฟเลยนะ ก็คือรูปแรกนะ เรายังไม่ได้ มันจะเป็นรูปแมว อ่า งั้นเรามาเริ่มนับเป็นรูปที่สองนะคะ สำหรับรูปที่สองนะ อันนี้อยู่ในบทวันสบายๆของทิฟฟานี่ ให้ เรา เลือกตอบว่าจำไม่ได้ อันนี้อยู่ใน เออ บอกไปแล้วอยู่ในบทไหน แต่ว่า ให้เราเลือกชื่อของทิฟฟานี่ควีน เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อของแบร์จะถามว่าแล้วใครจะเป็นคนรับรองตัวตน ของเธอ แต่คือเกมจะไม่แสดงให้เห็นนะว่าทิปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเราอะไรไปกับพ่อของแบร์นะ ต่อมารูปที่สาม รูปนี้อยู่ในบทเชฟภายใต้หน้ากาก รูปนี้ ให้เราตอบไปว่า ทีมไหนล่ะ รูปที่สี่ อันนี้เป็นฉากจบ คำสัญญาของทิฟฟานี่ อยู่ในบท ทิฟฟานี่นะ เราจะได้เองอัตโนมัตินะภาพนี้ แต่เราจะต้องเลือกอยู่กับทิฟฟานี่นะ ไม่ไปกับคานนะทุกคน ต่อมารูปที่ห้า รูปสุดท้าย อยู่ในบท ทางเลือก อ่า คือมันจะให้เราเลือกว่าสรุปแล้วจะอยู่กับทิฟฟานี่หรือว่าจะอยู่กับคาน ให้เราเลือกอยู่กับทิฟฟานี่นะ แล้วเราก็จะได้รูปนี้อัตโนมัตินะทุกคน โอเค หมดไปแล้วนะสำหรับการเปิดอัลบั้มรูปของทิฟฟานี่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิดอัลบั้มรูปของดรเจคนะ สำหรับการเปิดอัลบั้มรูปของทิฟฟานี่ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เล่นรูทลับแล้วก็จะได้ภาพของหลายๆคนเลยนะ อาจจะได้ภาพของ เอ่อ ทิฟฟานี่ ได้ภาพของลาฟเองด้วยนะ โอเค งั้นบ๊ายบายค่ะทุกคน